สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนิติพัฒน์ ชวเลิศเสรี
และดิฉันนางสาวณิชา ทินกรสูติบุตรนะคะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้กับทุกท่านในเรื่องทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในประเทศสเปนค่ะ
โดยในช่วงแรกนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับวัฒนธรรมที่สำคัญในประเทศสเปนกัน เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ผ่องพันธ์ไกรนรา อาจารย์ประจำสาขาสเปน และวิชาละตินอเมริกันศึกษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยอาจารย์ผ่องพันธ์ไกรนราเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับคนสเปน แล้วก็เคยอยู่อาศัย และเคยศึกษาที่ประเทศสเปนมานับกว่า 10 ปี
โห อย่างนี้แสดงว่าอาจารย์เนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมประเทศสเปนมากๆเลยสินะคะ
ใช่ครับ อาจารย์ผ่องพันธ์เนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องภาษาสเปน และเชี่ยวชาญเรื่องวัฒนธรรมสเปนเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเนี่ยเราไปพบเจออาจารย์กันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะสร้าง first impression กับเขายังไงอะคะ
สเปนนี่ให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นกันเอง เรื่องความเป็นมิตร hospitality เขาเน้นมากนะคะ คือความ friendly อันนี้มีเหมือนคนไทย ถ้าสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่ง สเปนนี่อยู่กันเป็นแบบ
อืม
เน้นท่ามกลางความตะวันตกนะคะ สเปนเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับ ครอบครัวเขาเรียกว่า family oriented ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราให้ความเป็นกันเองแบบทำธุรกิจแล้วให้ความรู้สึก feeling แบบเป็น family อ่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือน่าจะได้ใจเขา ธรรมเนียมการให้ก็มีนะคะ เช่น ต่อให้เป็นธุรกิจด้านการศึกษาก็ตามอย่างเงี้ย ทางสเปนมาที่ไทยเขาจะโปรโมทอะไรเราหรือเวลาเราไปสเปน มันก็มีของที่จะต้องมาแบบ
อืมติดไม้ติดมือเนาะอืมค่ะ
ติดไม้ติดมือถูกอันนี้ก็ต้องมีค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้คือแบบเวลาอย่างของสเปนเขามีธรรมเนียมแบบห้ามแกะของขวัญต่อหน้าอะไรอย่างงี้ไหมคะแบบจะเสียมารยาทไหม
อาจจะคล้ายๆกับวัฒนธรรมทางตะวันตกทั่วไปที่ว่าเราอาจจะเคยได้ยินว่าส่วนใหญ่ก็คือการรับของมาก็ต้องทำไมฮะ เปิดเลยใช่สเปนก็เป็นหนึ่งในนั้น
เปิดเลยอืม อ๋อ่
ที ถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะทำให้เขาก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ดีได้
ค่ะ
เช่นเขามอบของให้เราแล้วเราแบบ
ไม่กล้าเปิดอะไรงี้
ยังแบบเอาเก็บไว้ก่อนเกรงใจไม่กล้าเปิดตามวัฒนธรรมไทยอะไร
กลัวเสียมารยาท
ใช
อย่างนี้ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้
่
ไม่ใช่เปิดเลยแล้วก็ยิ้มเฉยๆด้วยนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องแบบชื่นชมชอบอะไรอย่างเงี้ยต้องมีการพูดคุยเกี่ยวกับของขวัญนั้น ที่มาที่ไปหรือกิมมิคเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นบทสนทนา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะสเปนเป็นคนชอบ ชอบการพูดคุยการสนทนามาก
แสดงว่าจากที่ฟังอาจารย์เล่ามาการสร้าง personal relationship เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญมากๆกับชาวสเปน
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมารยาทที่เราไม่ควรทำกับเขาเวลาที่เราติดต่องานกับเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอครับ
มารยาทที่ไม่ควรทำเหรอเช่นเวลาคุยกันเนี่ย เราไม่สบตาเป็นต้นเวลาคุยกับคู่สนทนาต้องมีการสบตาแล้วคนสเปนเนี่ยสบตาแบบเขาเรียกอะไรนะใช้คำว่าจ้อง
จ้องเลยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ <chuckles>
ออกแนวจ้อง
ค่ะ <chuckles>
เราคนไทยที่ไปทำอันนี้อาจจะไม่ชินเราก็ต้องเรียนรู้ว่าวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงด้วยแต่คนสเปนเวลาแสดงความจริงใจเวลาพูดคุยเนี่ยต้อง
ค่ะ
มองไปที่ตาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอาจจะแบบอุ๊ย
กลัวนิดนึงเนาะอืม <chuckles>
อุ๊ยคือแบบโอ้โห
รู้สึกแปลก
รู้สึกแบบถูกบุกรุกทางด้าน <laughs> นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วไม่เพียงแต่สายตาบางทีเนี่ยเขาอาจจะเอาหน้าเข้ามาอยู่ใกล้ๆแม้กระทั่งวัฒนธรรมการทักทายปกติก็ต้องแบบ
ค่ะ
shake hand จับมือแต่สเปนจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ
Shake hand
ทางการเอานี่แบบทางการสุดๆแล้วก็ต้อง shake hand ก่อนใช่ไหมคะในครั้งแรกแต่
ค่ะ
shake hand แล้วมีบางทีแบบ ตบตบไหล่ด้วยซึ่งอันนี้ค่ะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ในเชิงธุรกิจคนสเปน
อ๋อ ค่ะ
เขาจะเรื่องของช่องว่างในการพูด
อืม
สเปนช่องว่างนั้นไม่มี
อ๋อพูดไปเรื่อยๆเลย
ใช่ถ้าอยากจะ ถ้าคุณสนใจที่จะมาร่วมบทสนทนากับฉันคุณจะต้องพูดแทรกขึ้นมาค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์โลกมากแล้วก็ทำให้คน
อ๋อค่ะ ค่ะ
หลายคนที่ไม่ได้รู้วัฒนธรรมอย่างเงี้ยแบบการปฏิบัติตัวต่อคนสเปน ก็จะแบบมองว่าอะไรคะอันนี้เคยเกิดเคสที่แบบว่า ทำให้เข้าใจว่าคุณไม่ปล่อยให้ฉันพูดเลย
อืม
อ๋อ
แต่สเปนมองว่า ถ้าอยากจะพูด
ต้องพูดแทรกขึ้นมาเลย
ถ้าคุณสนใจที่คุณมีความแบบใส่ใจที่อยากจะพูดกับฉันคุณก็ต้องพูดขึ้นมา
ค่ะแล้วปกติเขาคุยเรื่องอะไรกันนะคะแบบศิลปะดนตรีกีฬาอะไรอย่างงี้ค่ะเวลาแบบ small talk กันเวลาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีประเด็นที่ของคนสเปนที่เขา เป็นวัฒนธรรมประจำชาติอย่างเงี้ยเช่น popular culture เช่นแบบพวกบอล
อื
กีฬาต่างๆเนี่ยก็คือคุยพอคุยกันได้ต่อให้แบบฉันเชียร์บาร์ซ่าเธอเชียร์มาดริดมา
ม อื
อะไรอย่างเงี้ยเรียลมาดริด
ม
อันนี้ยังพอก้อมแก้มคุยกันได้แต่มันก็มีบางเรื่องที่คุยไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ แล้วมีแบบเรื่องไหนที่เป็นแบบ sensitive topic ไหมคะแบบที่เขาแบบไม่ค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรคุยอะไร
มันจะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ regionalism ก็คือการที่บางแคว้นเนี่ยเขาอยากจะแยกตัวออกมาเป็น อิสระเป็นเอกราชเป็นประเทศอย่างเช่นประเด็นอะไรที่เราอาจจะเคยได้ยินบ้างไหมคะ
เอกราชอืม ใช่ ค่ะ แบบแคว้นกาตาลุญญาอะไรอย่างงี้
ใช่ จริงๆ
อืม
มีแคว้นอื่นๆอีกด้วยนะ
อ๋อมีหลายแคว้นด้วยใช่ไหมคะ
เช่นปาอิสบาสโกแคว้นบาสนะคะ
ค่ะ
มี ของแคว้นบาสนี่ก็มีของผู้ก่อการร้ายเอตาก็มีแต่อันนั้น
อืม
ไม่ได้รุนแรงเท่ากับกาตาลุญญาในที่สังคมโลกได้ยินเพราะว่ามันก็มีประเด็นอยู่เมื่อ
อืม
2-3 ปีที่แล้วใช่ไหมคะแต่ประเด็นนี้มันมีมายาวนาน
ค่ะ อื
อันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ควรหลีกเลี่ยงดีกว่าในบทสนทนา
ม ค่ะ
ก็จากที่ผมไปหาข้อมูลมาจากหลายๆแหล่งนะครับเขาบอกว่าคนสเปนเนี่ยมีความยืดหยุ่นกับเวลาค่อนข้างมาก
ค่ะ มาก
ก็คือประมาณว่านัดบางครั้งอาจจะไม่ตรงเวลาอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมครับ
ไม่ตรงเวลาเนี่ยเอาจริงๆอันนี้ก็คล้ายๆไทย
ค่ะ
<laughs> มีความ in common คล้ายๆกันจริงๆแม้ว่าคนสเปนก็จะได้รับ
ค่ะ
ฉายาว่า flexible มากขนาดนั้นเนี่ยแต่ในชีวิตจริงของโลกการทำธุรกิจก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันไม่ใช่ว่ายอมรับได้กับการมาสายตลอดนะคะก็คือมันขึ้นอยู่กับความเป็นทางการของงานแต่ละงานด้วย
ค่ะ อืม ทีนี้คือแบบพูดถึงบรรยากาศในการทำงานอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าแบบเราพูดถึงคนไทยอย่างเงี้ยค่ะเราจะนึกถึงแบบเฮ้ยรอยยิ้มความแบบเออเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าพูดถึงสเปนเนี่ยจะนึกถึงอะไรอะคะ
ค่ะ สเปนก็ชิลอย่างนั้นเลยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
สเปนมีความแบบสายลมแสงแดด
อื
การท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับ2ของโลกนะคะสเปนในมุมมองยุโรปถ้าต้องเลือกประเทศสักประเทศหนึ่งถ้าไม่ได้มาประเทศไทยนะคะ
ม ค่ะ
คนในยุโรปก็จะเลือกที่จะมาเที่ยวประเทศสเปน
แล้วอย่างงี้คือแบบเวลาเราทำงานกับคนสเปนอย่างเงี้ยค่ะในองค์กรเขามีพวกระบบอาวุโสอะไรงี้ไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะเขาไม่ได้มีเรื่อง seniority เท่าไหร่อยู่แล้วก็คือแล้วแต่ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าก็เคารพในฐานะที่ถ้าอยู่เป็นตำแหน่งที่สูงกว่า
อืม
ก็คือเคารพในเชิงบทบาทหน้าที่มากกว่าให้เกียรติให้เกียรติ
อืมแต่ก็คือค่อนข้างให้เกียรติกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์พอมีแนวโน้มธุรกิจที่น่าสนใจในการเข้าไปทำในประเทศสเปนบ้างไหมครับ
หนึ่งเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานเขาเรียกอะไรอะ handicraft ทั้งหลายงาน
งาน
อืมงาน
ฝีมือคน
ฝีมือ
ฝีมือค่ะ
ไทยงานผ้าถักผ้าทอคนไทยเนี่ยมีเยอะหรือว่าเครื่อง แกะสลักอะไรทั้งหลายสิ่งพวกนี้ขายได้
เขาชอบใช่ไหมคะ
ใช่เขาชอบใช่ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
เรื่องอะไรอีกธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเพราะสเปนก็เป็นประเทศที่บริโภคอาหารที่หลากหลายแล้วคนไทยก็เรื่องอาหารเราก็เช่นกันเราก็มีหลากหลายเหมือนกันเรื่อง food
อื ม
ยิ่งธุรกิจเดี๋ยวนี้ New Normal มันก็มีการบริโภคแบบใหม่เกิดขึ้นเขาก็ต้องการความหลากหลายเนาะแล้วก็แน่นอนธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับ การท่องเที่ยว service อย่าง การนวดไทยอย่างเงี้ยเรา
อืม
มีเอกลักษณ์มากอยู่แล้วเราขายได้ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ ตามที่อาจารย์ผ่องพรรณได้กล่าวมานะคะ การรู้เขารู้เราเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในการประกอบธุรกิจ ดังนั้นดิฉันจึงได้สรุปประเด็นสำคัญออกมา 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกเนี่ยคือการที่นิสัยของคนสเปนเนี่ยจะชอบความสนุกสนานมากๆ แล้วก็คนสเปนเนี่ยมีความ flexible เป็นอย่างมาก ส่วนข้อที่2นะคะ เวลาที่เราพูดคุยกับคนสเปนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการสบตานะคะ รวมถึงเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ที่จะพูดแทรก การทักทายให้เหมาะสมเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกัน ส่วนข้อสุดท้ายเลยนะคะ คนสเปนเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมากกับ personal relationship ค่ะ การสร้าง personal relationship ที่ดีกับคนสเปนเนี่ยจะเป็นการต่อยอดโอกาสในการทำธุรกิจต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ ในด้านของการทำธุรกิจนะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณรุจิรัตน์ประเสริฐสุดหรือว่าคุณอ้อนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจร้านอาหารในประเทศสเปน โดยในอดีตเนี่ยคุณอ้อเนี่ยเคยศึกษาระดับปริญญาโทสาขา MBA ในประเทศสเปน แล้วก็ได้มีการทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารด้วยค่ะ โดยในปัจจุบันคุณอ้อเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยดี ซึ่งเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในมาดริดประเทศสเปนค่ะ คุณอ้อประกอบกิจการธุรกิจเนี้ยมานานกว่า 15 ปีแล้วค่ะ เราไปทำความรู้จักกับคุณอ้อกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็คืออยากทราบว่าการเปิดร้านอาหารในสเปนเนี่ยค่ะมีขั้นตอนอะไรบ้าง
ค่ะ อย่างแรกเราต้องหาร้านก่อนเพราะว่าแต่ละที่แต่ละสถานที่แต่ละร้านเนี่ยก็มี license มีใบอนุญาตที่ต่างกันไม่ใช่ว่าทุกร้านเนี่ยจะสามารถเปิดร้านอาหารได้พอเราได้ที่อะไรแป๊บหนึ่งเราก็ต้องติดต่อทนายค่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของทนายเขาก็จะบอกว่าเออต้องไปจดทะเบียนนะต้องนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ที่สเปนเนี่ยเขาไม่จำกัดว่าจะต้องมีชาวต่างชาติหรือว่าคนสเปนมาหุ้น หมายความว่าเราก็ซื้อสามารถที่จะไปเปิดได้เลยหมายถึงเราเป็นคนไทยคนอะไรก็ช่างก็สามารถไปเปิดธุรกิจได้เลยค่ะ
อยากทราบเรื่องของตัวใบอนุญาตนะคะว่ามีอายุกี่ปีหรือว่าเป็นแบบ ระยะยาวเลยอะค่ะแล้ว
ใบอนุญาตนี่เออยาวเลยค่ะสมมุติ เราจะไปเช่าที่เราชอบที่ตรงเนี้ย เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็จะมีใบอนุญาตอยู่แล้วพอเวลาเราต้องการใบอนุญาตนี้เราก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของเราพอเวลาเราเสร็จคือเราจะไม่ทำกิจการนี้แล้วเราก็ เจ้าใหม่มาเขาก็จะเปลี่ยนชื่อหน้าที่ของเราก็คือเปลี่ยนชื่อมันก็ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วหน่วยงานที่ออกคือ
หน่วยงานที่ออกก็คล้ายๆกับที่บ้านเราอะค่ะถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่าเทศบาลเนาะเขาก็จะแบ่งเป็นหน่วยสาธารณสุขหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในเรื่องของความสะอาดนะคะอย่างร้านอาหารในไทยอาจจะต้องมีการขออย.ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเออก็คือร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะมีหน่วยงานของรัฐก็คือสาธารณสุขเขาเรียกว่า inspector เขาก็จะมาดูว่าร้านเรามีทางออกดีไหมทุกอย่างสะอาดไหมอุณหภูมิอาหารโอเคไหมแล้วเขาก็จะสุ่มตรวจโดยที่เอาอาหารของเราเนี่ยอย่างเช่นร้านเรามีแกงเนาะเขาก็จะเอาแกง อาหารเราเนี่ยไปตรวจว่ามีเชื้อโรคมีอะไรหรือเปล่าแต่หลังๆก่อนหน้านี้คือทางรัฐจะทำเองแต่หลังๆเนี่ยรัฐก็ให้เราอะไปจ้างบริษัทที่ตรวจอย่างเงี้ยเขาก็จะมาตรวจทุก3 เดือนโดยที่รัฐก็จะควบคุมบริษัทเอกชนที่ตรวจเราอ่ะอีกทีหนึ่ง
แล้วในส่วนของเรื่องของกฎหมายการจ้างงานอยากทราบเรื่องของ rate ของประกันสังคมหรือว่าค่าจ้างขั้นต่ำ
อ๋อค่ะอย่างค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยคือแต่ละสาขาอาชีพเนี่ยเขาก็จะมีรหัสของเขาเนาะแต่ละรหัสแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีรายได้ขั้นต่ำไม่เหมือนกันส่วนภาษีเนี่ยคือเขาก็คิดตาม rate เนาะซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะหักไว้เลยสักบริษัทก็จะหักไว้10คำนวณหักไว้ประมาณ 10% ของเงินเดือนพนักงานแล้วไอ้เงิน 10% เนี้ยเราจะต้องคืนกับรัฐทุกๆ3เดือน นะคะเพราะฉะนั้นทุกๆ3เดือนเนี่ยละทุกบริษัทเนี่ยนะคะก็จะต้องทำบัญชีเพื่อที่จะจ่ายภาษี2อย่างก็คือ1ภาษีที่เก็บไว้ช่วงในช่วงของในเรื่องของภาษีเช่าอ่ะสมมุติค่าเช่าร้านเราจะต้องมีเขาเรียกภาษีหักณที่จ่ายเนาะก็เก็บไว้กับเราแล้วก็คืนรัฐไปแล้วก็ภาษีพนักงานเนี่ยค่ะเงินเดือนแล้วอีกอันนึงภาษีอันที่3ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราจะต้อง ทำเรื่องแล้วก็จ่ายให้กับรัฐทุกๆ3เดือนส่วนประกันสังคมเนี่ยเราจะต้องจ่ายทุกเดือนซึ่งประกันสังคมที่เนี่ยมันจะแพงมากเพราะว่าสเปนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน ทวีในยุในโลกเลยแหละที่เรื่องหลักการประกันสังคมแล้วก็การแพทย์เขาแบบการรักษาพยาบาลดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่าประกันสังคมเนี่ย รัฐได้ ลูกจ้างได้อะไรบ้างก็คือถ้าตกงานรัฐก็จะจ่ายให้ซึ่งอาจจะจ่ายสูงสุดเนี่ยนะคะถึง2ปี
แล้วในส่วนของบริษัท consult ที่ตอนแรกจะจัดตั้งบริษัทอะค่ะจะต้องเริ่มติดต่อหรือว่ามีรายละเอียดยังไงล่ะคะ
อ๋อ consult นี่จริงๆเราก็ต้องแนะนำกันมาค่ะซึ่ง consult บริษัทเขาก็จะคิดตามจำนวนของพนักงานที่มีแต่เขาจะทำให้เราหมดเลยนะทำบัญชีให้เราทำภาษีแล้วก็แนะนำทุกอย่างค่ะคือต้อง บริษัทต้องมี consult อะค่ะเพราะเขาต้องทำบัญชีให้เราแล้วเขาก็จะแนะนำทุกอย่างเช่นแบบช่วงนี้มีโควิดเนาะเขาก็อาจจะแนะนำว่าเออเนี่ยนะเขามี รัฐบาลมีเงินช่วยเหลือนะเดี๋ยวเขาจะเตรียมเอกสารให้เดี๋ยวเขาจะไปยื่นให้อะไรอย่าง
ก็หลังจากที่ได้เปิดบริษัทแล้วใช่ไหมครับคุณอ้อครับ ทางร้านอาหารของคุณอ้อเนี่ยมีการวาง position ร้านอาหารตัวเองยังไงบ้างครับแล้วก็มีการตั้งกลุ่มลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อช่วงแรกที่เราเปิดนะคะคือกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการเนี่ยก็คือต้องเป็นวัยทำงานเนาะเป็นวัยที่กล้าที่จะลองอาหารไทยเพราะว่าอาหารไทยในตอนที่เราเปิดเนี่ยมันก็ไม่ได้แพร่หลายอะไรเงี้ยเราก็จะเน้นที่แบบคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเนี่ยเราตัดไปเลยเพราะว่า เด็กๆเขาก็คงจะเพราะว่าร้านอาหารไทยมันไม่ใช่อาหาร จีนหรือว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มันมีราคาถูกเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคนที่ ทำงานที่มีกำลังจ่ายอะค่ะตอนนั้น
ลูกค้าส่วนใหญ่ของทางร้านครับเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือว่าเป็นชาวสเปนครับ
จริงๆแล้วเนี่ย80ค่ะ80%เป็นคนสเปนแล้วก็คนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่หรือว่า expat ที่อยู่ที่สเปนคนต่างชาติละกันค่ะส่วนกรุ๊ปทัวร์เนี่ยก็ประมาณ10-20ก็คือเพิ่งมาหลังๆนะคะที่การท่องเที่ยวสเปนบูมมากเพราะว่ามีบอลมี นักกีฬาที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ผมอยากทราบนะครับว่า เมนูที่ขายดีของร้านน่ะเป็นเมนูอะไรเหรอครับ
พวกผัดเนี่ยผัดไทยอะขายดีมากแล้วก็พวกแกงอะค่ะอย่างเช่นพะแนงแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยพะแนงหมูพะแนงเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะขายดีมาก ที่เป็นแบบพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเออมันต่างจากอาหารเขาแล้วมันก็ต่างจากจีนโดยสิ้นเชิงอะ
ปกติแล้วครับลูกค้า จะเยอะในช่วงเดือนไหนอะครับ
อ๋อ high season เนี่ยค่ะช่วงหน้าหนาวเพราะว่าช่วงที่เนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่คนเขาจะออกมาทานมาแบบพบปะสังสรรค์กันแล้วก็แบบบริษัทเขาก็จะมาเลี้ยงฉลองกัน เป็นช่วงที่แบบ คนใช้ตังค์กันหนักๆเลยค่ะช่วงเนี้ยเพราะฉะนั้นจะ high season มากตั้งแต่นี่เลยค่ะพฤศจิกาธันวามกราอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะช่วงธันวาเนี่ยคือ peak สุดเลยว่า ลูกค้าจะเยอะมากแต่ส่วนกรุ๊ปเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเป็นช่วงหน้าร้อนที่แบบปิดเทอมของเมืองไทยเนาะก็อย่างเช่นเมษาตุลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพฤษภาอะไรเงี้ยคือกลุ่มเราก็จะเยอะมาก
ครับแล้วถ้าเกิดว่าเจาะมาเป็นในวันนะครับ ถ้าเป็นในวันช่วงเวลาไหนครับถึงจะขายดีที่สุด
เออถ้าสมมติเป็นวันธรรมดาก็แน่นอนก็ต้องเป็นจันทร์ตอนกลางวันเนาะเพราะว่าคนเขามาทานข้าวแล้วเราก็มีเมนูอาหารกลางวันซึ่งราคาแบบไม่แพงเพราะฉะนั้นคนเขาก็จะมาทานแต่ส่วนที่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยก็จะเป็นตอนกลางคืนเพราะว่าคนเขาก็ออกมาทานวันอาทิตย์เนี่ยก็เป็นตอนอาทิตย์ตอนเช้าเพราะว่าคนเขาก็ออกมาทานอาหารกลางวันกับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนวันอาทิตย์ตอนเช้าค่ะ
แล้วอย่างนี้คนลูกค้าปกติที่มาทานอาหารที่ร้านนะครับเป็นลูกค้าที่มาเป็นประจำอยู่แล้วหรือว่ามาเฉพาะโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้เหรอครับ
อ๋อมาเป็นประจำค่ะเพราะว่าลูกค้าบางทีตั้งแต่เราเปิดวันแรกจนวันนี้ก็ยังมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะเป็นลูกค้าประจำนะแล้วก็แบบแนะนำกันมาพาเพื่อนมาพาอะไรบอกต่อๆกันมาค่ะแล้วก็แบบลูกค้าเก่าๆแล้วก็ยังมีอยู่ลูกค้าหน้าใหม่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยากทราบเคล็ดลับอะค่ะที่ทำให้คุณอ้อเนี่ยสามารถ maintain ร้านให้แบบเปิดมาได้ยาวนานถึง14ปีเลยค่ะ
เอาเป็นว่าอาหารอย่างเงี้ยเราพยายามมากที่จะเพราะว่าคน cook ของเราเนี่ยคือคนไทยเราพยายามรสชาติเนี่ยเมื่อมาทาน14ปียังไงตอนนี้ก็อย่างนั้นไม่ใช่ว่าไม่อร่อยยังไงก็ไม่อร่อยอย่างนั้นไม่ใช่ <laughs> คือก่อนหน้านี้เป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นแล้ว พนักงานเสิร์ฟเราเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เราเปิดวันแรก เอ็ดวินนี่เขาเป็นหัวหน้าของเด็กเสิร์ฟนะคะแล้วลูกค้าจะติดเขามากคือทุกคนจะชอบเขามากเลยเอ็ดวินเนี่ย แล้วก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ day one วันแรกเพราะฉะนั้นเขาจะรู้จักลูกค้าทุกคนเขาก็จะแบบเวลาวันไหนที่เขาไม่มาลูกค้าก็จะถามเอาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็จะชมเขามากในส่วนของตรงนี้นะคะคือลูกค้าจะติดเขามากเพราะเขาเป็นคนที่น่ารักมากแล้วในครัวอาหารเราก็พยายามที่จะแบบว่าอาหารมันต้องรสชาติออกมาดีอะค่ะแล้วก็นอกจากนั้นน่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ด้วยเพราะว่าที่เราอะมันอยู่ตรงใจกลางมาดริดแล้วอย่างนึงกรุ๊ปทัวร์อย่างเช่นรถบัสเนี่ยสามารถมาจอดหน้าร้านเราเลยเราคิดว่าน่าจะเป็น3อย่างที่อาจจะทั้ง location service แล้วก็รสชาติอาหารค่ะที่ทำให้เรา อยู่มาได้นานขนาดนี้แล้วอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ การที่เราแบบว่านอกจากที่ เราทำงานเยอะมากอะค่ะกับทั้งทางสถานทูตแล้วกับทางพาณิชย์อะค่ะเรามีกิจกรรมคือเอื้อกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการตอกย้ำลูกค้าหรือว่าคนสเปนว่าเราเป็นอาหารไทยจริงๆนะเพราะตอนนี้มีคนจีนที่พยายามจะมาเปิดแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนเป็นอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมาก
อยากทราบว่าคุณอ้อมี location แนะนำไหมคะว่าแบบอยู่ในแหล่งไหนจะเป็น location ที่ดี
อ๋อเราก็ต้องเป็นถ้าสมมติเราที่อื่นเราไม่รู้เนาะเราไม่รู้เลยแต่ว่าที่มาดริดเราก็อยากได้ location ที่อยู่กลางเมืองเลยที่แบบคนเดินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากได้อย่างเช่น Puerta del Sol อะไรอย่างเงี้ย Puerta del Sol นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของสเปนนะคะคือทุกคนน่ะจะต้องไปที่นั่น
แล้วถ้าเป็นเรื่องเทคนิคในการ negotiation กับ local partner หรือจะเป็น supplier อะไรเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะก็คือภาษาสเปนถ้าเรารู้ภาษาสเปนอ่ะมันก็จะเหมือนว่าเขาก็จะคิดว่าเราเป็นคนสเปนเหมือนกับเขาอะเพราะฉะนั้นคุยอะไรมันก็ง่ายมันก็แบบ มันก็ ไม่ได้ยากอะค่ะเพราะนั้นเนี่ย แล้วคนสเปนก็คือแบบว่าถ้าเราต้องการอะไรเราก็บอกเขาไปเลยตรงๆไม่ต้องแบบไม่ต้องอ้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสมมติ อยากได้ของแถมก็บอกฉันจะเอาของแถมมามีเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบพูดกับเขาไปเลยแบบตรงๆไปเลยค่ะเขาได้เขาก็ให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่านี่คือเป็นลักษณะของคนสเปนนะคะ
และสมมติว่าถ้าผมอะครับจะไปเปิดร้านอาหารในสเปนครับคุณอ้อมีคำแนะนำในการสร้าง competitive advantage ไหมครับ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยที่จะแนะนำก็คือหา location ที่เราคิดว่ามันโอเคมันดีเพราะว่าเรื่อง location เนี่ยสำคัญมากเนี่ยแล้วก็ต้องหาคนที่หรือว่าคนที่รู้จักคือไม่เชื่อนะว่าอยู่ดีๆแบบเราอยู่เมืองไทยแล้วเราจะเก็บกระเป๋าแล้วก็แบบเดี๋ยวฉันจะมาเปิดอาหารที่สเปนอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่รู้จักใครเลยที่นี่อะไรเงี้ยมัน ยังไม่เห็นมีใครทำนะแล้วก็เห็นว่ามีคนทำแต่ก็เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จอ่ะคือเพราะนั้นก็แปลว่าเราจะต้องหา partner หรือว่าใครที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับและสุดท้ายเนี่ยครับผมอยากจะทราบว่าทางร้านอาหารของคุณอ้อครับได้มีการวางแผนจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
เราก็จะทำสินค้าออนไลน์ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอาหารอยู่คือตอนนี้เราก็ใช้ของ
อื ม
Uber ของ เหมือนบ้านเราเนาะที่เขาใช้อะไรนะเขาใช้แอปอะไรนะที่บ้านเราเขาที่ส่งอาหารอะ
Grab ครับ ฮะ
Panda
อ่าใช่ครับ
iIm อะไรประมาณนั้นอะแต่ว่าเราอยากจะพัฒนาของเราเองขึ้นมาเองตามที่เรา สั่งของจากพวก จาก Uber หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายเยอะมาก 35% อะเราว่ามันแพงมากอะเราก็เลยคิดว่าเราทำเองดีกว่า
จากที่คุณอ้อได้กล่าวมานะครับ เราได้สรุปประเด็นในการเปิดร้านอาหารทั้งหมดอยู่ 3 เรื่อง ประเด็นที่1นะครับ การใช้ consultant เข้ามาช่วยเนี่ยจะทำให้เราสามารถทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นมาก เพราะ consultant เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องระบบบัญชี ระบบภาษี และระบบกฎหมาย ซึ่งมีความซับซ้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ประเด็นที่ 2 ประเทศสเปนเนี่ยให้ความสำคัญกับ connection การที่เรามี local partner อยู่ที่นั่นเนี่ยจะทำให้เราสามารถสื่อสารกับคนสเปนได้ง่ายขึ้น และนอกจากนี้นะครับทำให้เรารู้ช่องทางในการทำธุรกิจได้มากขึ้นด้วย ประเด็นที่ 3 เราจะไม่พึ่งพา local partner เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเราจะต้องรู้ภาษาสเปนเป็นส่วนตัวด้วย ประเทศสเปนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับ personal relationship ฉะนั้นการที่เราสามารถสื่อสารเป็นภาษาสเปนได้ จะทำให้เรามีความจริงใจ และก็สามารถเข้าถึงอารมณ์ในการพูดได้มากกว่าการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษหรือสื่อสารผ่านล่ามครับ สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราเชื่อมั่นว่าข้อมูลที่เราได้จัดทำและนำเสนอ จะมีประโยชน์ต่อผู้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้ที่กำลังทำธุรกิจในประเทศสเปนอยู่ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย เราต้องขอขอบคุณคุณอ้อและอาจารย์ผ่องพันธ์ที่มาให้ข้อมูลที่มีคุณค่ากับเราในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ